ตอนนี้ฉันกำลังรอรถเมล์อยู่ ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนพูดยังไง เรามาเริ่มที่ภาษาจีนก่อน ครูเท่อ่าน2รอบ พวกเราได้ยินยังไงให้ออกเสียงตามแบบนั้นให้เป๊ะเลย เริ่ม现在我在等公交车现在我在等公交车ภาษาอังกฤษ2รอบเช่นกัน I'm waiting for the bus now. I'm waiting for the bus now. โอเค เรามาดูทีละคำทีนี้现在现在ก็คือ now now แปลว่าตอนนี้我ก็แปลว่าฉัน อันนี้รู้อยู่แล้ว在在คำเดียวในที่นี้แปลว่ากำลัง在等等แปลว่ารอใช่ไหม在等ก็เลยแปลว่า waiting กำลังรอ公交车公交车ก็คือ bus แปลว่ารถบัสรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคำเต็มของคำว่า公交车เราพูดได้ว่า公共汽车公共汽车แบบนั้นก็ได้ แปลว่ารถเมล์ที่วิ่งในเมืองอะ แต่มันยาวใช่ไหม เราก็เลยชอบพูดคำนี้公交车แบบนี้ง่ายกว่า แล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่า อ่ะ แล้วก็จุดสำคัญในภาษาอังกฤษคำว่า wait ตามด้วย for เสมอ เช่น รอรถเมล์ก็ waiting for the bus รอคุณก็ waiting for you รอเพื่อน waiting for friends เห็นไหม ตามด้วย for เสมอถึงจะถูกต้อง 100% ถ้าไม่มี for ผิด แต่ก็พอฟังเข้าใจ แต่ว่าเวลาเราพูดเอาให้มันถูกต้องที่สุดไปเลยคือ wait ตามด้วย for เสมอ แล้วก็คำว่า现在ที่แปลว่า now แปลว่าตอนนี้เนี่ย ในภาษาอังกฤษจีนเนี่ยเราสามารถสลับตำแหน่งได้ ดูที่ภาษาจีนก่อน ภาษาจีนเราสามารถเอาคำว่า现在มาไว้หลัง我ได้ เอาไว้หลังประธาน ก็ได้เป็น我现在在等公交车我现在在等公交车แบบนี้ก็ได้ ส่วนภาษาอังกฤษเอาเวลาเนี่ยเอาคำว่า now เนี่ยมาไว้หน้าสุดของประโยคได้ ก็ได้เป็น now I'm waiting for the bus now I'm waiting for the bus เนี่ยประมาณนี้ นี่ก็คือตอนนี้ฉันกำลังรอรถเมล์อยู่ และถ้าเรากำลังรอสิ่งอื่นๆ เราก็แค่เอาสิ่งนั้นๆมาใส่แทนที่คำตรงนี้ในภาษาจีน ส่วนภาษาอังกฤษเราก็เอามาใส่แทนตรงนี้ แค่นั้นแหละง่ายมาก นี่คือเคล็ดลับทางลัดในการเรียนอังกฤษจีนควบ2ภาษา เรียนภาษาเดียวก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณต้องการโดดเด่น แล้วก็แทบไม่มีคู่แข่งหรือคู่แข่งน้อยมาก และชีวิตแบบสบายๆเนี่ย เรียนอังกฤษจีนควบ2ภาษา แล้วชีวิตคุณจะโดดเด่น ทำอะไรก็ก้าวหน้าไว ครูเท่การันตีเลยอันนี้ ส่วนใครที่อยากเรียนอังกฤษจีนควบ 2 ภาษาทางลัดกับครูเท่แบบนี้ก็ติดตามได้ที่นี่เลย หน้าเพจ Facebook กดไลค์ กด Follow กดรับการแจ้งเตือน กดเห็นโพสต์ก่อน ส่วนใครที่อยากได้กำลังใจเนาะดูสถานที่ท่องเที่ยวชีวิตประจำวันครูเท่ก็ติดตาม IG แล้วก็สำหรับ YouTube ก็ใครที่อยากดูเป็นคลิปยาวๆ แบบไม่ค่อยมีตัวหนังสือมากวนเลยก็เข้า YouTube โอเคเนาะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ครูเท่เอามาฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ